สวัสดีค่ะ ดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เราอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ วันนี้เรามาแสดงในงานวันเด็กนะคะ กับทีมงานตลกหญิงดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มค่ะ และนี่คือน้องจ๋า หนึ่งในทีมงานของหนูนะคะดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มค่ะฝากติดตามคณะของเราด้วยนะคะ กับคณะตลกที่มีแต่ผู้หญิงนะคะ เราจะจัดเป็นเอ่อมหกรรมคอนเสิร์ตนะคะ จะจัดคอนเสิร์ตแล้วก็รวมไปถึงมีวาไรตี้โชว์เป็นตลกโชว์นะคะ ให้คุณได้สนุกสนานกันทุกๆงานนะคะ แล้ววันนี้เราก็มาเล่นที่งานวันเด็กนะคะที่อยุธยานั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะมีศิลปินมาร่วมงานกันมากมายเลย แล้วก็จะมีศิลปินในทีมนี่ น้องๆน้องๆมาเลย มีใครบ้างมีใครบ้าง
ใช่ค่ะ คนแรกก็จะเป็นน้องน้ำพันธ์นะคะ
อ่ะน้องมาลูกมานี่มานี่อ่า อันนี้น้องๆในทีมหนูนะคะ ที่หนูดีเจต้นน้ำปั้นเด็กๆเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเด็กจะได้มีทุนการศึกษา จะได้เอ่อเอาไปซื้อขนมนะคะเราจะได้เลี้ยงพ่อแม่ส่งเสียเลี้ยงพ่อแม่ได้นั่นเองนะคะคุณผู้ชมค่ะและเด็กเหล่านี้มากความสามารถอ่ะไม่ว่าจะเป็นน้องคนนี้
น้องน้ำพันธ์ค่ะ
น้องน้ำมันค่ะ อันนี้น้องอะไรชื่ออะไรลูก
น้องน้ำฝนค่ะ
น้องฝนฝนซ่ามหานครนะคะลูกสาวหัวแก้วหัวแก้วหัวแหวนนะคะ ของพี่ติ่งมหานครออนทีวีนั่นเองนะคะ นี่ก็เรียกว่าเรามารวมทีมกัน เด็กเหล่านี้มากความสามารถเดี๋ยวติดตามผลงานของเรากันไปเรื่อยๆแล้วคุณผู้ชมจะรู้ว่าแอะแอะตลกหญิงก็ไม่แพ้ ชายใดในโลกนะคะขอบอกไว้ก่อนเลย โอเคแล้วเจอกับพวกเรานะคะ ติดตามผลงานของพวกเรากันไปเรื่อยๆวันนี้เดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศงานวันเด็กในวันนี้เลยค่ะตามมาเลยค่ะเย้พวกเราเต้นหน่อยเร็วเต้นหน่อยเร็วโยโยเบอร์เบอร์เยอะเบอร์เยอะเบอร์เยอะโอเคตามไปชมกันเลยค่ะคุณผู้ชมเอาเล่นอีกทีนึงเล่นอีกทีนึงตรงต่อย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 
ไปกันเลยค่ะ
โอเคค่ะวันหน้าตลกมันบ้านะคะเลยพาเด็กบ้ากันหมดค่ะคุณผู้ชมเจอกันค่ะ
พอดีแล้วมีเพื่อนอยู่เชียงใหม่ก็เลยกลับไปแล้วแวะอยู่บ้านมัน พอไปถึงมันก็ยิ้มให้กันบอกให้รีบพากันขึ้นบ้านไปก่อน ดาราเด็กดาราเด็ก เพื่อนกันก็บอกมันไว้อย่างนี้และก็เดินนี้ออกจากห้องไป เอ๊ะเต้นไปเต้นไป
โอ้ยตัวนี้ดีลูกดีเออเก่งลูกเก่ง
ลาลา เออ โอ้แม่โกอ่ะ อ๋อแม่โก อ่าไม่ได้เลย
ลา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 
ให้เพื่อนอ่าโอเค ขอบคุณครับ
เออ
อ่า โอเคครับ อ่าเดี๋ยวให้น้องน้ำฝนนะครับ
อ่าฮะ
อ่า พีเตอร์พีเตอร์สปอนเซอร์ปีหน้านะครับนะพีเตอร์พีเตอร์ บอกว่า ปีหน้าใหญ่กว่าเดิม
นี่ผู้จัดการเอ
โอ้
เอ นะครับ
ปีหน้าใหญ่กว่าเดิมโอ้ดูท่าไม่ได้แล้วล่ะแกให้ผมลูกชิ้นไม้เดียว พีเตอร์ ปีหน้าเดี๋ยวแป้งฝุ่นเต็มวงเลยนะครับ
เออขอบคุณมากครับผมนะฮะ
เต็มวงเลยนะครับนะฮะปีหน้าพี่เอเอ่อพีเตอร์นะครับ จากทีมงาน เอ ไอ เอ
อ่าฮะครับผม
ลูกชิ้นไม้หนึ่งนะครับ
ไม่ต้อง อ่ะนะครับ
อ่ะ
ขอบคุณด้วยแล้วกัน
น้องน้องน้ำฝนต่ออ่าหมอจะจะอย่าอย่าเพิ่งจับมือลูกอย่าเพิ่งจับมือ
อ่า เออเออ
ห่วงจับมือยังลูกแกนะ ไม่ห่วงอะไรเลยมันไม่ห่วงร้องเพลงด้วย
เออ
มันจะจับมืออย่างเดียวด้วย อ่ะโอเค เดี๋ยวให้น้องน้ำฝนก่อนแล้วสนุกสนานกับ
ครับผม
นะครับความไพเราะจากพี่หนูมิเตอร์
อ่าฮะ
คุณพ่อคุณแม่ที่ยังไม่รีบกลับจักรยานยังเหลืออยู่นะครับ
ครับผม
รางวัลยังเหลืออยู่เต็มเวทีเลยนะครับอย่าเพิ่งกลับนะครับอย่าเพิ่งกลับนะแล้วก็หนูๆน้องๆคนไหนนะครับที่มาคนเดียวนะครับ
ครับ
พยายามนะครับผู้ปกครองพยายามดูแลด้วยนะครับนะเพราะว่ามันเป็นช่วงกลางคืน
อ่าฮะ ใช่
นะครับก็ระมัดระวังสักนิดนึงนะฮะช่วยกันเป็นหูเป็นตาไม่ว่าจะเป็นลูกตัวเองหรือลูกใครก็แล้วแต่นะฮะช่วยเป็นหูเป็นตาให้ด้วยนะครับนะดูแลหลานๆน้องๆ
ครับ
ทุกๆคน
เอางี้
ยังไงพี่
ขอในในฐานะที่คุณแป้งฝุ่น
จ้า
ก็มาทุกปี
ผมมาทุกปีอยู่แล้ว
พี่จัดกับพี่
ตั้งแต่ก่อนที่ผมจะทำ YouTube ก่อนที่จะมีชื่อเสียง
ใช่ ครับ
ผมก็เคยอยู่กับพี่ติ่งกระดิ่งทองมาก่อน
มีหลายคนเมื่อกี้เขากระซิบ
ว่าไง
ถามจริงๆว่าชื่อเดิมชื่ออะไรเอา
เออชื่อเดิม เออพี่แป้ง
ไม่ ไม่ใช่
ไม่ใช่ ใครรู้มั่งชื่อเดิม
อ่ะใครรู้มั่งชื่อเดิม
ชื่อเดิมพี่แป้งฝุ่น เออแป้งบูด
แบงบูดโอเคอะไรนี่
แป้งบูด แป้งบูดแป้งบูด
นะ อ่ะเดี๋ยวพี่พี่เฉลยให้เพราะพี่แป้งฝุ่นเนี่ยอยู่กับกับลุงติ่งมานานแล้ว
เออ
พี่แป้งฝุ่นชื่อเดิมเขาชื่อ สลิด
ปลาสลิด
ปาสลิดสิทธิ์บัดดี้
ปลาสลิดสิทธิ์บันทีด้วยโอ้โห
นะ
โอ้
เราอยู่หลายค่าย
สิทธิ์บันทีด้วยเนี่ย
สิทธิ์บัดดี้
เนี่ย
ก่อนเป็นค่ายใช่ไหม
กินข้าวไปง่าย
แม่ง โอ้ เขาเรียกว่าลุยกันมาสารพัด
ลุยลุยลุยนะครับอ่ะขอบคุณพี่ติ่งด้วยแล้วก็ยินดี
นะแต่ในที่สุด น้องคดี
ยินดีนะครับกับน้องๆชาวเสนาเจ้าเจ็ด
ครับ
นะครับที่มาร่วมอีกหนึ่งปี
อืม
ก็ขอให้เป็นเด็กดีกันทุกๆคนนะจ๊ะใครที่เห็นพี่เป็นไอดอลก็
ครับ
อยากจะให้ ทำดีเข้าไว้ นะฮะพยายามทำตามความฝันตัวเองเอาไว้
ใช่
นะครับเดี๋ยวก็จะได้เป็นยูทูบเบอร์ดังๆอย่างพี่แจ็คแป๊บโฮ
ใช่ อืม
อย่างพี่แป้งฝุ่น
อ่า
นะครับและอีกหลายๆคนที่ชอบดู
ครับ
นะครับขอบพระคุณมากๆนะอ่ะเดี๋ยว
อืม อ่า โอเค
น้องฝน
ฝนซ่ามหานคร
อ่ะ
หนึ่งผลงานเพลง
อ่ะเดี๋ยวฟัง
กันฝนเป็นกำลังใจให้ก่อน
อ่ะเดี๋ยวบนเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ยืนฟังอยู่นี่เลยอ่าพร้อมแล้ว
หนูเป็นโรคภูมิแพ้ ใจแท้แม่มันชอบขันนะ น้ำหอมต้องหอมชาแนลอย่างอื่นใช้แล้วถึงเป็นแนวเลยนะ เสื้อผ้าต้องใส่เคบอยตลาดนั้นเคยซอยเอามาใช้สองวันนะ ตื่นมาไปถึงสักครู่ใช่หนูโกหกก็คนมันขันนะ คนมันขันนะ แม่ใจแท้ๆไอ้โรคแพ้แกยังไงกัน อยากกินชาบูหมูกระทะอย่างอื่นกินแล้วขันคอทั้งวัน ปลาร้าน้ำพริกผักต้มหนูว่ามันหอมนะไม่นิยมรับทาน ถนัดแต่ของปิ้งย่างอย่างอื่นเคยสั่งมากินมันขาดนะ กินมันขาดนะ กระเป๋าว่าจะเอาของหลุยไม่ได้ที่คุยอย่างอื่นมันขาดนะ โทรศัพท์ก็ระดับไอโฟนอย่างอื่นไม่สนก็คนมันขาดนะเครื่องสำอางต้องอย่างนี้ออกอย่างอื่นใช้ก็แล้วคันหน้าคันหลัง ก็บอกละเป็นโรคภูมิแพ้ขอร้องนะแม่ใช้แล้วมันขาดนะ ก็คนมันขาดนะ พ่อแม่ไม่เข้าใจหนูทั้งที่รู้อยู่ว่าหนู ถ้าพ่อตามใจซื้อให้จะใช้อะไรอันหนูไม่ดื้อด้าน โดนแอปของลาซาด้าเก็บไว้เอามาเอฟของทั้งวัน แม่บอกไอ้โรคตอแรก็ฟาดไปแซ่ให้แกหายคันนะ ก็คนมันขาดนะ แสบคันๆนะ กระเป๋าว่าจะเอาของหลุยไม่ได้ที่คุยอย่างอื่นมันขาดนะโทรศัพท์ต้องระดับไอโฟนอย่างอื่นไม่สนก็คนมันขาดนะเครื่องสำอางต้องอย่างดีอออย่างอื่นใช้ก็แล้วขันนะขันหลัง ก็บอกละเป็นโรคแพ้ขอร้องนะแม่ใช้แล้วมันขันนะ ก็คนมันขาดนะ พ่อแม่ไม่เข้าใจหนู ยังไม่รู้อยู่ว่าหนูคัน ถ้าพ่อตามใจซื้อให้จะใช้อะไรอันหนูไม่ดื้อด้าน รถแอปของลาซาด้าเก็บไว้เอามาแอปหอมทั้งวัน แม่บอกไอ้โรคตอแรต้องว่าไปแซ่ ให้แกหายคันนะ ก็คนมันคันนะ จะแสบคันคันนะ ขอบคุณมากค่ะ
อัตบมือ โอ้ พี่ติ่งพาลูกแกไปฉีดยาคุมแล้วนะ
ทำไมอ่ะ
โอ้โหดูมันเต้นเอวซะขนาดนี้ พายุทอร์นาโด
<laughs> นี่ และนี่เอกนี่เพื่อนเขานี่ทีมงานดีเจต้นน้ำชื่ออะไรนะ
อ่า น้องอะไรลูก
น้ำพันค่ะ
น้องน้ำพันครับไปดูเลยในช่องดีเจต้นน้ำได้เลย
อ่า ขอบคุณทีมงานของ
อ๋อหลานสาว
นะครับนะฮะอ่า
อะไรอ่ะ
อังคฉัตรนะครับคาเฟ่
ค่ะคุณผู้ชมคะ และนี่คือภาพบรรยากาศงานวันเด็กในวันนี้ที่อยุธยาที่พวกเราได้มาทำการแสดงกันนะคะขอบคุณนะคะช่างติง วิดีโอนะคะหรือว่าพี่ติงมหานครออนทีวีนะคะที่ได้ให้โอกาสพวกเราได้มาทำการแสดงในวันนี้ด้วยนะคะกับ คณะตลกหญิงดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะคุณผู้ชมโอเคป่ะลูกโอเคป่ะเพราะฉะนั้นเราต้องเต้นท่าเราท่าอะไรลูกท่าเราเอ้ยจอยจอยจอยอะจอยจอยจอย โอเค ติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะ กับคณะตลกหญิงดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มติดตามได้ทุกแอปพลิเคชัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และ กระทืบไลค์กันนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเจอกัน โอเค โอเคปะแล้วเจอกัน ขอบคุณค่ะ เอาบ๊ายบายลูกบ๊ายบายบ๊ายบาย เย้ แล้วเจอกันค่ะ